มีหมวกกันน็อกแล้ว มีแล้วมีอะไรเนี่ย
มีเป๋าด้วย
พรุ่งนี้รอปั่นวิวเพลงอยากได้ผัวของน้องมาและน้องเพลง
นี่ค่ะ
แม่นพี่น้องรอปั่นวิว
นี่
ไหนออกทางไหนเนี่ย
ออกทางไหนอ่ะ
เห็นประตูไหม
ที่จริงน้องเพลงน่ะเป็นคนที่มี
ไม่เหรอ
เนื้อเสียงที่มีเสน่ห์
เราต้องออกไป
นางกับสีมีเสน่ห์ของนาง
นี่มีคนมาแล้วเราต้องรีบไป
แต่ข้อเสียของนางคือนางร้องเสียงต่ำบ่ได้ มันขึ้นหัวท่านผู้ว่ากับอัน
ถ้าเราเอาสมบัติก่อน
<laughs> ภริยาจนเจ็บเอ็นจอง
ไปหา
แต่หมู่ข่อยยังกันหมู่ข่อยยังหัวเนาะ กึ่งไอ้นี่กึ่งคักกึ่งแน่
ถ้าเราหาปูนได้ก็
แต่น้องลงเสียงต่ำไม่ได้เลยน้องเพลงน่ะเสียงตายเลยถ้าลงต่ำแต่ข้อดีคือน้องนั่นก็เป็นคนเสียงสูงถ้าร้องเพลงเสียงสูงนี่นั่นก็สู้ตาย สำหรับน้องเพลงแบบว่าเพลงใดเสียงสูงๆนี่นั่งสู่นั่งสุด
โอ้ยเพื่อนเมีย
คือยังเพลงปล่อยน้ำนี่นั่งร้องได้สบายเลยเด็
เราต้องดูเพื่อน
ถ้าข่อยเป็นต้นฉบับแต่แท้ข่อยยังร้องสิตาย
ไม่เอาหรอก
นะทุ่งน้อยน้องแห้งนะว่าแต่น้องเพลงนี่นั่งร้องได้สบายเลยเด้ขี้นี่
ไม่ได้บอก
นั่นเป็นคนขี้สูงเสียงสูง
อุ้ย ไปดูไอ้นี่ไหมไปดูน้องมีนา
แต่ถ้าต่ำน้องตายต่ำเพราะฉะนั้นถามว่าน้องเลือก
ไม่
น้องมีนากับแม่บิวน่ารักนะ
เพลงผิดน้องเลือกเพลง กับบ่ได้มันว่าผิดบ่ผิดบ่ถือแต่เลือกเพลงที่บ่เหมาะกับเนื้อเสียงเจ้าของ
ไอ้ที่รู้จักมาหรือเปล่ายังอยากดูน้องเลย
เพราะว่าบิวจิตรชริยา น้องบิวนี่เป็นคนเสียงดีแต่ว่าบิวเป็นคนบ่เป็นคนเสียงสูง
อยากเล่นเกมนี้นี่
นั่นก็สิร้อง
อยากเล่นเกมเจ้าหญิงอ่ะ
คีย์กลางๆ แต่ว่าน้องเพลงไปเลือกเพลงของพี่บิวมาร้องซึ่งพี่บิว
มันได้อยู่เนี่ย ต้องหมดเลยกดเลย
คือเป็นคนร้องเสียงกลางๆแล้วน้องเพลง ลงต่ำไม่ได้สินะฮอดบทต่ำก็คือต่ำหายไปเลยเสียงบ่ออกสินะ ชอบสคริปต์เมื่อคืนสนุกมาก
แต่รูปเราอ่ะ ใครเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ใครอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ
มีหลายคน
ลูกอะไร
เราต้องไป
คือเย็นดีแท้
ทำให้มันเสร็จก่อนใช่ไหม
คือเย็นดีแท้
เย็นนี้บ่
ว่าต้องเปิดแอร์ไหมหนึ่งที่เราไม่ได้เปิดแอร์ด้วยนี่
ปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างแรงดี
เจนิงเปิดหน้าต่างแป๊บนึง
แล้วทำไมไม่ให้ร้องเพลงสูงๆล่ะคะโดนดราม่าตลอดเอาน้องมันเลือกเพลงเอง จะมาพูดแบบนี้ก็ไม่ได้ แล้วทำไมไม่ให้ร้องเพลงสูงๆล่ะคะ คือน้องมันเลือกเอง ซึ่งตอนที่ส่งเพลงเนี่ยน้องเลือกเองแต่พอเราก็คิดว่าน้องมันน่าจะพัฒนาแหละมันถึงเลือกที่จะร้องเพลงนี้มันน่าจะซ้อมมาดีแล้วแหละ เขาก็คิดว่าน้องมันก็อาจจะพัฒนาเจ้าของไปไกลแล้วล่ะมันถึงเลือกเพลงนี้แต่พอน้องมาร้องมันไม่ได้จริงๆอ่ะน้องร้องลงเสียงต่ำไม่ได้
มีหลายสีเลยเหรอ
ปากเป็นยังปากซ้ำไปฉีดปากมามันบ่ทันเศร้าซ้ำ บัดนี้ เพราะฉะนั้นพอนางฟังเลยมันบอกโอเครู้แล้วว่าน้องลงเสียงต่ำไม่ได้จริงๆ
เปลี่ยนชุดได้ยัง
การแก้ไขคือ น้องก็ต้องคุยกับนักดนตรีว่าอาจารย์หนูขอเพิ่มคีย์ให้หน่อยได้ไหมบวก2บวก3 คีย์ไม่ต้องเป็นอย่างสั่น
หนูไปยืนตรงฟ้าหนู
เพราะว่า
ไม่ตกเลย
คือตอนที่พากันซ้อมมันเสีย ข่อยก็บ่ได้อยู่เนาะ
หนูถึงนี่แหละ
ข่อยก็ยาก
อุ้ยเดินได้
อัน ช่วงที่ว่าซ้อมข้อยก็อันอยู่ว่าหันนี่ก็ไปกรุงเทพ
ไปเลย เฮ้ย
ไปเฮ็ดธุระเรื่องบ้านเรื่อง
ไปได้ยังไงอ่ะ
อิหยังต่างๆ
ไม่ไง
บัดที่นี่คันแม่นข่อยอยู่ตอนที่ว่าซ้อมนั่นข่อยบ่ให้ร้องเลยเพลงนี้ ข่อยจะบ่ให้ร้องเลยมันร้องบ่ได้มันเสียงต่ำร้องอยู่แต่ต้องเพิ่มคีย์ให้น้องจังซี่นะ
อันนี้กระโดดด้วย นี่ไง
อีกอย่างหนึ่ง
หญิงเล่นไม่เป็นนะเนี่ยหนู
น้องก็ คือจริงๆนักร้องอ่ะ
ทำไมเล่นไม่เป็นอ่ะ
มันมีหลายสีไม่รู้จะไปสีไหนถึงจะถูก
มันก็ต้องฝึกให้ ได้เพราะว่า น้องมันก็บ่มีประสบการณ์
เราต้องไปถึงเส้นชัย
จริงๆ ถ้าจะมืออาชีพจริงๆต่ำมันก็ต้องลงได้สูงมันก็ต้องขึ้นได้
อ๋อนี่เราวิ่งแข่งกันกับเพื่อนเหรอ
มันต้องเป็นจังซั่นแต่ไฟบินน้องยังบ่ทันได้สูงน้องบ่
ใช่ ไม่มาดิ
มีคนตามหลังมาอยู่ไปเลยพี่เฟิร์สเลย
ทันได้ มีประสบการณ์สูงขนาดนั้นจังซี่นะ
มีมาตามหลังเราอยู่
ซ้ำมื้อคืนแล้ว
ด้วย
แค้นเนาะหมอแค้นเอาแค้นมาแค้นมันขี้ต่ำเนาะ
เพื่อนไม่มา
ข่อยก็ไม่ยังมีกับดันลงมาสั่นนี่เตยมันต่ำเนาะแต่ว่า
ข้ามาข้างหลัง ไม่ไงเพื่อนอยู่ข้างหลัง
ก็ได้นั่นก็คือว่าเหมือนพี่หมีเขาก็มีประสบการณ์สูงอยู่แล้วมีเทคนิคในการร้องจังซี่นะมันต่ำ
ไป กลัวเพื่อนชนใช่ไหมล่ะ
ก็ได้มันสูง ก็ได้จังซี่นะ
ไม่ชนกัน เอาจะไปตรงไหนอ่
ฤดูกาลหน้า
เอาสปริงแล้ว
ะ
เขาก็ต้องเลือกเพลงให้น้องค่ะ
ไงนี่สปริง
ไม่หรอเขา
เลือก
ก็ต้อง train ว่า
บอกว่าไม่ไปนี่นะ
ถ้าแม่นเลือกเพลงนี้แล้วน้องร้องได้บ่เขาก็ต้องทำการบ้านซอยน้อง
ไม่ไง
จะไม่ปล่อยให้แบบว่าน้องเลือกเองแล้วก็
มันได้ยินเสียงด้วย
ลองได้ บ่ได้หรือบ่ดีก็ปล่อยไปอันนี้คือเราก็ไม่ปล่อยนะ
ขึ้นมาลูกศร
ขึ้นมาตามลูกศร
คะเราก็ต้อง เขาก็ต้อง train น้องให้หนักขึ้น เพราะว่า FC ก็รอ
ว่าไป
เย้
ติดตาม
ไป
คือรอดูพัฒนาการของแต่ละคนอยู่แล้ว
เรา เลือกไม่มา
แม่นค่ะน้องสิได้ฮู้ข้อผิดพลาดของเจ้าของ ส่วนน้ำกัน
ว่าต้องขึ้นไป
บ่ทันได้เรียบร้อยค่ะเทิงน้ำตกเทิงไอ้ตัวอาคารก็บ่ทันได้ 100% ก็รอเปิดพร้อมกัน
รักษาที
ทำไมหนูเล่นเป็นอ่ะใครพาหนูเล่น
่
อาจสิเปิดใส่ช่วงเปิดวงพอดี
เล่นเองเหรอคะ
พี่โต้ไง
อ๋อพี่โตเขาก็เล่นเกมนี้เหรอ
นั่นแหละเราก็เป็นกำลังใจให้น้องได้เพิ่นตีมาเฮาก็รับเอาพี่น้อง
เกมโดด
ต้องไปตรงนี้
FC บ้านของเพลงคือกันเด้อถ้าเพิ่นตีเฮาก็รับเอาน้อมรับเอาให้น้องพัฒนา บ่แม่นว่าไปทะเลาะบ่แบ่งไปเถียงเขาว่าจังซั่นจังซี่ อันใดมันบ่ดีเฮาก็ต้องยอมรับว่าโอเคเฮาบ่ทันเก่งก็ต้องยอมรับ
แสดงว่าเราต้องโดดเหรอ
ไม่ พ่อบอกว่าเราก็จะดู
น้องมันก็เพิ่ง
พี่เก๋ว่า
เข้ามาอยู่ในวงได้ไม่ถึงปีเลยนะคะ
อันนี้มันไม่มันดีกว่า มันเสร็จแล้ว ตอนนี้แต่ว่ามันเล่นเกมไม่ได้เลย
นั่นแหละ ชื่นชมน้องไม้ครับเก่ง
นี่ไงเล่นเกมมันนี้ดีกว่า
แต่น้องไม้ก็ไม่ใช่ว่าน้อง
นี่เล่นเกมมันนี้นะ
อันนี้นะฟังดีๆคือน้องไม้เนื้อเสียงนางแข็งแรง
เอาเพลง ร้องเพลง
แน่นแต่ออกคำบ่ชัดอันนี้คุณแม่ก็ต้องเทรนน้องด้วยเหมือนกัน
อ๋อร้องเพลงเนี่ยเหรอ
เราต้องลงด้วย
ออกคำบ่ชัดออกอันปลายเสียงคำมันเสีย ความรักเราคมเมื่อตอนลมหนาวมันบ่หนาวมันบ่เอาว่าแหวนใส่
อะไร
หนาวมันสิหนาวไปจังซี่นะ น้องไม้ก็ต้องมีก็ต้องได้ปรับปรุงในส่วนที่เจ้าของก็ยังบ่ทันได้ เก่งคือกันข่อยคือกันแพ้เผาก็คือกันข่อยไปฟังมึงเจ้าของเทื่อข่อยก็บ่ได้ประทับใจบ่ได้พอจะเอ๊ะ ข่อยก็บ่ได้
เราไม่ต้องใช้
เก่ง 100% ข่อยก็ต้องพัฒนาคือกัน ไม่ใช่ว่าเราเป็นหัวหน้าวงหรือว่าเป็น อัน
เราใช้ได
อาจารย์เป็นครูเป็น
้
ใช้ได้เฉย
รับลูกศิษย์ลูกหยังจังซี่เพิ่นว่า เก่ง 100% เลยเด้ข่อยก็ต้องฝึกคือกัน คือจังไปห้องอัดจังซี่
มีเพื่อน
ข่อยต้องถามอาจารย์ในห้องอัดคือกันว่า
เลย
อุ้ย ได้บ่อาจารย์จังซี่นะ
โอ้มันไม่รีบ
ไม่มีใครเก่งที่สุดพี่น้อง ไม่มีใครเก่งที่สุด
ไข่เนี่ยไข่เนี่ย
แต่
จูจู
เขาต้องพัฒนาไปเรื่อยๆจนสุดความสามารถจนสุดเพดานของเรานั่นแหละ ข่อยก็บ่ได้เก่งบางมื้อก็บ่มีเสียงปล่อยหน้าชนะน้องข่อยก็ร้องบ่ออกคือกันเสียงข่อยก็บ่ออกคือกัน สิอยู่ร้องซอยอยู่
หน้าท้องน้อยน้องแห้ง
จะเบิ่งลูกเจ้าแนมน้ำเด้อ
อุ้ยไม่ตามมองดูแม่ทำไมแม่ร้องเพอใช่ไหม
เศร้า
แม่ตามแม่ร้องเพลงเพราะไหม
เพราะอะไรถึงร้อง
ใครอะ
ได้คุกกี้แล้วหมดไปแล้วหนึ่งกระปุกก็สั่ง เทิงอัน
คิดถึงหน้าเรา
เจ้าก็จะแม่นดูอันพิมพ์ซื้ออัน ผู้โอนมาไล่แม่ยายอุ้ยน่ะจนบ่ได้เบิ่งมาลำ ดูพิมพ์ค่ะเอาหลายคักบ่เอา อันเพิ่นว่าจะอันจะโพสต์จังไดพะนะ จะโพสต์อัน จังไดอันสิทยอยโพสต์บ่ว่าซั่น มันหลายแห้งสุดแล้วเราก็ได้แคปไปว่าซั่นละลงโอเคถูกต้อง
เมื่อกี้หนูเห็นเพื่อนเป็นโทรศัพท์
อ๋อมันมีหลายรูปแบบหรอ โอ้โหสุดยอดมากเลย
แม่นพลังออกกำลังกายด้วยพลังเสียงตะกี้ข่อยก็บ่ได้เก่งคือกันล่ะพี่น้องข่อยแห้งร้องเสียงจาง พยาการแฮงว่า
นี่ให้แม่ยุ้ยเอาไป
ตรงไหน
อัน
นี่แม่
ฟังบ่ได้เสียงข่อยนั่น
เบบีนี่ข้างล่างนี่ตรงนี้
พยาการว่าพ่อข่อยว่า คนเขาร้องขึ้นนี่แล้วว่ามึงเอาน้ำปลาบ่มึงเอาเกลือบ่แล้วว่ามันเสียงจาง
แม่ยุ้ยคะเบบีอยู่ตรงไหนคะหาแม่ยุ้ยเดี๋ยว
เอาอีหลีเฮาก็บ่ได้เก่งข่อยก็บ่ได้เก่งเด้ อาศัยว่าใจมักฝึกฝน
ไปไหมไปดู
ข่อยสิเป็นคนจังซี่เนาะ ข่อยสิเป็นคนแบบว่า
หนูไม่ได้เอา
เขาว่ากูร้องบ่ได้
โอเคเดี๋ยวหนิงอุ้มมา
กูต้องเฮ็ดให้ได้ บ่ยอมเด้ข่อยบ่ยอมตะกี้โอแล้วเนาะใส่แค้นมาสิโอปิด
เอานี้ไว้